สวัสดีค่ะเรามาเจอกันใน part ที่ 2 ของ EP ที่ 9 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารากจริงโดยประมาณด้วยวิธีของนิวตันนั่นเองเราไม่ช้านะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย จงประมาณค่ารากของสมการ f(x) ซึ่ง f(x) ของเรานะคะก็คือ 3x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ 5x ลบ1เท่ากับ0นะคะ ในช่วงเปิด 1.5 ถึง 1.6 นั่นเองนะคะ เรา ก็ทำคล้ายๆกับวิธีเมื่อตะกี้เลยนะคะ โดยการที่เราเนี่ยหาอนุพันธ์อันดับ2เสร็จ แล้วเราก็มาแทนในช่วง2ช่วงนี้ปุ๊บ แล้วก็เราก็ดูว่าเครื่องหมายไหนเนี่ยมันตรงกันนั่นเองอ่ะ จาก วิธีทำนะคะ เราเขียนเริ่มต้นก่อนก็ได้ค่ะ จาก f(x) เท่ากับ 3x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2ลบ 5x แล้วก็ลบ1นะคะ เราก็ จะได้ x จะได้ f diff x นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ3 3 9 x กำลัง2ลบ 2x ลบ5อันนี้ก็คือ อนุพันธ์อันดับ1นั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการหาอนุพันธ์อันดับ2นั่นเองก็คือ f diff diff x 9 2 18 x ลบ2จากนั้นเนี่ยเราก็นำ 1.5 กับ 1.6 เนี่ยมาแทนลงใน อนุพันธ์อันดับที่2นั่นเองว่ามันเนี่ย แทนแล้วเนี่ยจะเป็นค่าบวกหรือค่าลบ ประมาณนี้นะคะ ก็คือ 1.5 กับ 1.6 เนี่ยประมาณ1กว่าๆใช่ไหมแทนลงไปใน x มันก็มีค่า มากกว่า 0 นั่นเอง ได้ไหมพอมีค่ามากกว่า0แสดงว่าทุก x เนี่ย ที่อยู่ ในช่วงปิด 1.5 ถึง 1.6 นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการอะไรคะ พิจารณาเครื่องหมายของ f(x) ตรงนี้นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเราทำการพิจารณาเครื่องหมายของ f(x) เมื่อแทน x ด้วย 1.5 แล้วก็ 1.6 ว่า มันจะมีเครื่องหมายเหมือนอนุพันธ์อันดับ2ตัวไหนนั่นเองอาจจะไม่เห็นภาพเราก็เขียนว่า พิจารณา เครื่องหมายของ f(x) ในที่นี้ก็คือ f 1.5 และ f 1.6จะได้ f 1.5แทนลงไปใน fx ก็คือในสมการนี้เราก็จะได้ อ่ะ3คูณ1.5ยกกำลัง3ลบ1.5ยกกำลัง2ลบ5คูณ1.5แล้วก็ลบ1เท่ากับ อ่ะ ลบ0.625ซึ่งมันน้อยกว่า0อ่ะ มาดูอีกตัวก็คือ f ของ f ที่ 1.6 นั่นเองก็คือ3คูณ1.6ยกกำลัง3ลบ1.6ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ5คูณ1.6ลบ1กับ 0.728 ซึ่งมากกว่า0อ่ะเราก็จะได้ว่า f ที่ 1.6 เนี่ย กับอนุพันธ์อันดับ2เนี่ย มันมีเครื่องหมายเหมือนกันคือมากกว่า0เห็นไหมคะ ดังนั้น เราก็ได้มาแล้วเนาะดังนั้น f diff diff 1.6 และ f ที่ 1.6 เนี่ยมี เครื่องหมายยังไงเหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันดังนั้นเราก็ จะใช้อะไรคะ c 0เท่ากับ 1.6 ในที่นี้เนี่ยเมื่อกี้อ่ะ ถ้า fb กับ f diff diff b เนี่ยมันเหมือนกันเราจะใช้ c 0เท่ากับ a แต่ใน วิธีการของนิวตันเนี่ยถ้า f diff diff b แล้วก็ fb เนี่ยมีค่าหมายเหมือนกัน c 0ของเรามันก็ต้องเท่ากับ b นั่นเอง จากสูตรก็คือจาก cn เท่ากับ cn ลบ1ลบกับ f ของ cn ลบ1หารด้วย f diff cn ลบ1ซึ่งเราเนี่ยก็ไปหาใน Excel เหมือนเดิมโอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน Excel
เรากลับมาอยู่ใน Excel แล้วนะคะ โอเค เราเริ่มที่ n เท่ากับ1 c 1ลบ1ก็คือ c 0 c 0ของเราเมื่อกี้เรากำหนดเป็นอะไรคะ 1.6 อ่ะ เราก็เขียน 1.6 ปึ๊บ อ่ะ แล้ว c แล้ว f ที่ cn ลบ1ก็คือ f ของ 1.6 นั่นเอง ก็คือเราแทน x เท่ากับ 1.6 ลงในสมการนี้นั่นเองนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 3คูณ x x ของเราก็คือตัวนี้ ยกกำลัง 3วงเล็บปิด แล้วก็ลบใช่ไหมคะ ลบ วงเล็บ x x ก็คือตัวนี้ แล้วก็ยกกำลัง 2โอเค เข้าไปนะ เข้าไป โอเค จากนั้นก็ลบวงเล็บ 5คูณ x ปึ๊บ มียกกำลังไหม ไม่มีก็วงเล็บปิด มันก็ลบ1ไหนเช็คซิ3คูณ x ยกกำลัง3ลบกับ x ยกกำลัง2ลบ5คูณด้วย x แล้วก็ลบ1โอเค enter ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็คือ f diff cn ลบ1ก็คือยังไงคะ เราก็แทน cn ลบ1ด้วย 1.6 เนี่ยลงในสมการนี้นั่นเองนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ เราเขียนเท่ากับก่อนปึ๊บ วงเล็บเปิดมา 9 ใช่ไหมคะ 9 คูณ x ก็คือตรงนี้ ยกกำลัง 2ปึ๊บ ยกกำลัง2เสร็จ ยังไงต่อวงเล็บปิด แล้วก็ 9x ยกกำลัง2ถูกต้อง ลบวงเล็บเปิด 2 คูณ x x ยกกำลัง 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 ยกกำลังไหมคะ อ๋อ ไม่ ปึ๊บ เสร็จ แล้วก็เราก็วงเล็บปิด ช่วยครูดูด้วยนะคะ ตาลายนะคะนี่ค่ะ เรามาเช็คอีกครั้ง เราแทน x เป็น 1.6 ใช่ไหม ลงใน f diff x เราก็จะได้ 9 คูณกับ x ยกกำลัง2ลบ 2x ถูกต้อง ลบ5เสร็จปุ๊บ enter แล้ว cn ของเราเนี่ยก็คือ cn ลบ1ลบกับตัวนี้หารด้วยตัวนี้ โอเค แล้วก็เริ่มเท่ากับ cn ลบ1ลบ เราก็ใส่วงเล็บ f ของ cn ลบ1ปึ๊บ หารด้วย f diff cn ลบ1นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่วงเล็บปิด enter นี่ แล้วตัวตั้งต้นของ n เท่ากับ2ล่ะ ถ้า n เท่ากับ2 cn ลบ1ของเราก็คือ c 2ลบ1ก็คือ c 1 c 1ของเราก็คือตัวนี้นั่นเอง เราก็เอาตรงนี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็ enter จากนั้นก็ทำไง ลากลงมา อันนี้ก็มันก็คือสูตรเหมือนกันนะคะ ก็คือเอาลงมาเลยนี่ นี่ แล้วก็ แดน เราก็ จะได้นะคะว่านี่ตัวที่เหมือนกันใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะครูใส่สีไว้ให้นะ จะได้ดูชัดๆ เอาสีอะไรดี สีฟ้าดีกว่าเนาะ อ่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้แล้วว่ารากจริงเนี่ยในช่วงเปิด 1.5 ถึง 1.6 เนี่ยประมาณ 1.54858377 หรือว่าตอบแค่ทศนิยมแค่ 5 ตำแหน่งก็ได้นะ 1.54858 ประมาณนี้นะคะ โอเค ง่ายไหม ใช้ Excel ในการหาคำตอบง่าย โอเค ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าใน EP ที่ 10 นะคะ หรือใครมีคำถามตรงไหนสามารถคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดอะไรคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้คุณครูนะคะ ไปละ บ๊ายบาย